น่ากลัวมากๆ นี่หลังบ้านนะทุกคน โอ้ย ดูดิ ข้างหลังนี้จะเป็นฝั่งห้วยเสนงนะคะ ไม่รู้ว่าตกหรือยัง โอ้ย
สวยไหม
ตัวเอง เมื่อกี้ขับรถไปไหนมา
นี่ไง ฝนจะตก ฟ้าร้องฟ้าแลบแรงมาก นี่เลย หม้อแบตไปซื้อมาแล้ว 350 บาท
แม่
หัวไฟสวิตช์รี
เปิด เปิด
เลเซอร์ 100 วัตต์ ปรับได้ด้วย เดี๋ยวดูก่อนเป็นยังไง ซื้อทุกปีอะ ให้จะรู้ว่าฝนจะตกหนักอะ ซื้อทุกปี อันนี้ไม่รู้ว่าตกหรือไม่ตกนะเนี่ย
แม่มีลูกช้าง
ช้างด้วย ซื้อมาไว้ก่อนเลยอะ
ช้างด้วย
โอ้ อันนี้มันมี เดี๋ยวนะ ต้องชาร์จก่อนใช่ไหม
แม่
เฮ้ย คืนนี้แหละ โอ้ย อึ่งอ่างจะเข้าไหมนี่ 350 บาทนะคะ อันนี้มีที่ชาร์จด้วย มีสาย
ซื้ออึ่งอ่างมากินดีกว่ามั้ง
แม่
ซื้ออึ่งอ่างได้กินครั้งเดียวไง อันนี้ไปหาเอง แต่ฟ้าร้องฟ้าแลบเกินไปจะกล้าออกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เนี่ย
อันนี้มันจะเป็นหัวปรับใช่ไหม ปรับได้ใช่ไหม
แบบหมุนได้
หมุนได้ไงวะ หมุนไงวะ มันต้องเอาอะไรออก
มีตัวรีมาไง เออ แค่นี้
ไม่ใช่ตัวเนี้ย หมุนขึ้นลงขึ้นลง
แค่ได้นิดเดียว
อ๋อ นี่ เออ ได้ หมุนได้ หมุนได้
ตัง
โอเค เดี๋ยวเราไปชาร์จแบตก่อนนะ เห่อมากเลยอะ ตื่นเต้นก่อน
ฝนน่าจะหนีไปก่อน
ฝนน่าจะหนีแล้วแหละ ไม่ตกแล้วแหละ เฮ้ย มันต้องมีสักวันที่ฝนจะตกดิ ครั้งแรกด้วยนะเนี่ย บ้านเรา